สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับปอนนะครับผมก็เป็นว่าเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สาม แล้วแล้วเนาะก็เป็นว่าเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะใน อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการลงเหมืองกันก่อนดีกว่านะครับผมอ่าเพื่อที่ว่าผมจะทำอ่าอะไรต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาถ่านหาแร่หาเหล็กนะครับ มาอัปเกรดตัวเองให้แบบมันแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับผมพวกชุดกงชุดเกราะก็ยังไม่ได้ใส่กันเลยนะครับผมอ่าก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะก็คือชุดเกราะดาบต่างๆนานานะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฟาร์มแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อกันดีกว่านะครับผมอ่าก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลงเหมืองที่เดิมแหละนะครับ เดี๋ยวจะขุดลึกลงไปเลยนะครับ ยัง bedrock เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขุดได้เนาะไม่ไม่น่าไม่น่าถึงนะครับ เพราะว่ามันลึกนะครับผมอ่าแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีโอกาสเจอ biome ที่เขาเรียกกันว่า biome เอ่อ เหมือนจะเป็น jungle ใต้ใต้ดินน่ะเออเหมือน ผมก็ไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันอ่าล่าสุดนี้ผมก็ไม่ได้ไปสืบหรือว่าไม่ได้ไปค้นหาไม่ได้ไปเรียนรู้อะไรนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าผมอยากคิดว่าอยากจะกินทรงกินส้มนะครับ ผมชอบส้มมากเลยเพราะส้มในเวอร์ชันนี้นะครับ มันเรืองแสงได้ด้วยนะครับผมอ่าอารมณ์เหมือนแบบป่าดิบชื้นใต้ดินใต้เหมืองร้างอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีโอกาสเจอพวกเออเขาเรียกว่าหินย้อยปะอ่าในเวอร์ชันนี้มีหินย้อยด้วยนะครับผมอ่าเราจะเจอหรือเปล่าเรามาติดตามกันดูนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอทำการขุดลึกลงไปก่อนแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งอ้าวเดี๋ยวเจอเหล็กกันด้วยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่แจ่มนะครับผมอ่า ก็เหล็กนี้โอ้โหเดี๋ยวมันพังไวกันจังวะเอ่อดีนะที่ผมเอาอ่าโต๊ะ craft มานะครับผมอ่าทำการ craft นะครับก็ craft pickaxe ให้มากที่สุดเลยเนาะก็จังหวะนี้ก็น่าจะเป็น pickaxe หินกันก่อนนะครับเดี๋ยวในอนาคตอาจจะอัปเกรดเป็น pickaxe เหล็กแล้วเนาะอ่าก็เอามาสักสามอันก็กำลังดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอทุบตรงนี้กลับคืนมาก่อนเนาะอ่าอาจจะไม่ชินมือก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับอ่าก็ถือโอกาสขุดมาเลยละกันนะครับไหนๆก็เจอแล้วเนาะเหล็กนะครับผมอ่าเดี๋ยวในอนาคตเหล็กนี้นะครับผมจะใช้อ่าที่ขุดที่มี fortune นะครับมันจะสามารถขุดได้มากกว่าหนึ่งชิ้นเนาะก็เดี๋ยวเรารอ enchant กันในอนาคตนะครับผมอ่า ไหนดูซิเรามาดูกันว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับอ่าก็ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องขุดลึกลงไปอีกหรือเปล่านะครับถ้าเจอเอ้ยเดี๋ยวทุกคนในที่สุดโอ้โหทุกคนครับผมเราเจออะไร เฮ้ย มันมีจริงปะเนี่ย อุ้ยเกินไปแล้ว ดูซูมสิ ซูมดูสิ โอ้โห เดี๋ยวข้างล่างมันเหมือนอะไร มีตัวอะไรดิ้นดิ้น เอ่อ ไม่รู้สิ ผมถ้าผมลงผมจะตายไหมเนี่ย ลงไปปั๊บผมจะตายปะเนี่ย ผมคิดว่า ตาย ยังไงก็ตายครับผม รับรอง พนันผมได้ <laughs> ตาย รอบนี้ผมว่าผมตายแน่นอนนะครับ ดูสิ แล้วผมจะลงไปยังไงเลยทีนี้ โอ้โห ถือโอกาสเสี่ยงไหม โอเค เสี่ยงไหมทุกคนครับผม อืม โอเค ลงไปเลย เอ๊บ ว่าแล้วเชียวตายอยู่ดี <laughs> โอ้ย ไม่น่าเสี่ยงเลยเว้ยเฮ้ย โง่อีกแล้ว เอาละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงไปใหม่นะครับ อ่า เรามาดูกัน รอบนี้ผมว่าผมน่าจะลงได้ เออ มันต้องแบบนี้สิวะ โอเค โอ้โห มืด มืดเลยทุกคนครับ โอ้ย หวัดดีครับผม เหมือนจะเป็นแบบจิ้งจกน้ำปะ เออ น่าจะใช่แหละนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อมัน มันชื่ออะไร โอ้ เดี๋ยวโห เดี๋ยวซอมบี้ โอ้โห เยอะจัด เดี๋ยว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  ขอเก็บของแป๊บนึง แป๊บนึง ใจเย็นครับผม ช่วยด้วย โอ้ ไม่มีใครช่วยผมหรอก ผมบอกแค่นี้แหละ อืออ๋อ เดี๋ยวขอปัก ทอดปักอะไรรอบๆก่อนนะ โห ทำไมมันซอมบี้มันเยอะจังวะเนี่ย เฮ้ย มันไบโอมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โทษครับ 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 เอ้ย อืม ยังไงแมงมุมเหรอ ก็แค่แมงมุมปะ มันก็แค่แมงมุม ก็แค่ อือหือ โอ้โห ยาบัง จังหวะนี้ โอ้โห เดี๋ยวอาจจะชินมือนะครับผม มันต้องชาร์จ ชาร์จฟัน แล้วก็ชาร์จฟัน เออ ชาร์จฟัน อืม ยังไงล่ะ มันกันเลยนี่ มัน มันต้อง มันอยู่แล้ว โอ้โห ทำไมมันฆ่ายากจังวะเวอร์ชันนี้ <laughs> ในคอมอาจจะไม่ชินมือก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอ้โห ตื่นเต้นจังวะเนี่ย เดี๋ยวทุบก่อน โอ้โห บังตาหมดแล้วนะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย มันมีต้นอะไรไม่รู้แบบ อาจจะเป็นดอกสีชมพูปะ ไม่รู้ดิ แอชเมนต์เกตแล้วเนี่ย จังหวะเนี้ย เยอะแยะอะไรเนี่ย อะไรเยอะแยะเลยครับผม โอ้ย เดี๋ยวขอสำรวจหน่อยสิ มีอะไรให้ผมสำรวจหรือเปล่านะครับ เอ่อ ผมว่าผมน่าจะเก็บของครบหมดแล้วนะ ถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิด โอ้โห ผมคิดว่าผมน่าจะต้องตายอีกรอบแล้วแหละ โอ้ เจอ เจอเหล็กด้วยครับผม อือหือ ถือโอกาสฟาร์มมาเลยละกันเนาะ โอ้ย อย่าไปสิ เหล็ก อืม ตรงนี้อีกหนึ่งก้อนปะ หรือมีแถม มีแถมปะ โอ้โห มีแถมด้วยครับผม โอเค ขุดมาให้มากที่สุด อือหือ มีอีกปะ โอ้ย หวัดดี เราเจอกับเจ้าหมึก เรืองแสง เจ้าหมึกเรืองแสง ตายไปซะ ตายไปซะ อือหือ ไม่ต้องฆ่ามัน เพราะว่าผมสงสารมันครับผม โอ้ creeper โอ้ย ระเบิดแน่นอน โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผม โอ้โห ผมฆ่าไม่เป็นว่ะ มันต้องฟันถอย ฟันถอย อ้าว เดี๋ยว เราเจอ slime ด้วยเว้ย เฮ้ย ขอบคุณครับ creeper <laughs> โชคดีไปไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ slime สิ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ เจ้าเนี้ย เอ่อ มันคือ มันคืออะไรวะทุกคนผมจำไม่ไม่ได้แล้วอะ lapis ปะอ่าน่าจะน่าจะ lapis เออ น่าจะ lapis อ่าไหนดูซิโอ้ยเจอเหล็กอีกแล้วเว้ยเฮ้ย อืมเอาก้อนเดียวเองเหรออ่ายังยังยังมันมีซ่อนครับมันมีซ่อน อ่าเราก็ถือโอกาสฟาร์มไปเลยนะครับผมอ่า ดูซิว่าคลิปนี้จะเจอ เจอครับผมเจอซอมบี้นี่แหละเรามาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะเจอเพชรหรือเปล่านะครับผมอ่า ฟันไปแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งยังไงยังไงครับผมโอ้โหผมว่าผมตายอ่ะดูทรงผมไม่น่ารอดครับผมโอ้โหอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มาเยอะเกินไปแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้โหจะตายจะตายโอ้โหไม่รอดไม่รอดดาบพังโอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปตั้งหลักก่อน <laughs> ขอไปตั้งหลักก่อน <laughs> ทำไมมันเวอร์ชันนี้มันยากจังวะโอ้ โอ้โหเดี๋ยวครับดาบเพิ่มครับดาบเพิ่ม ใจเย็นครับผมใจเย็นโอ้เดี๋ยวผมว่าผมตายละ อ้าว
A few moments later.
ต้องลงไปโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นหมูต้อนรับงี้เลยเหรอวะโอ้เกินไปแล้ว skeleton โอ้โหโอ้โหแล้วก็ยังแรงเลย โอ้โหจะตายโอ้โหขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหเดี๋ยวเชื่อไม่แรงแรงเลยอะ โอ้โหบางทีบางทีก็ใจเย็นครับผมขอโทษครับโอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยเกินไปแล้ว เรียบร้อยลาก่อนครับผมคุณผู้ชมครึ่งหลอดของผม อืมเรียบร้อย ยังไงก็จะสู้ต่อไปนะครับผม <laughs> โอ้นี่ก็ยังไม่มันยังไม่ respawn หายไปอีกเหรอวะโอ้โหเกินไปแล้วโอ้โหใจเย็นเพื่อนเพื่อน เราอยู่ร่วมโลกกันได้นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกระโดดครับกระโดดครับเออใจเย็นผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห creeper ก็โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวปักท็อตก่อนจังหวะนี้ไม่น่าไหวครับผมไม่น่ารอดโอ้โหโอ้โหแมงมุมมาเต็มครับผม โอ้โหมันคือ biome อะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบโอ้โห ยากจัดโอ้โห ทุกคนครับลาก่อนครับผมลาก่อน ปักท็อตก่อน monster จะได้ไม่เกิดดูสิดูสิไม่รอดละลาก่อนครับผมไม่น่ารอด อ๋อเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนสักครู่โอ้ เดี๋ยวนะ พักหายใจแป๊บนึง ดูสิ โอ้โหมันไม่ตามผมมานะหวัดดีซอมบี้ไม่น่าตีผมนะโอ้โห เฮ้ยฉลาดเหมือนกันนะเราเนี่ยอือหือวิถีคนฉลาดวิถีคนฉลาดยังไงล่ะอ๋อไม่ได้กินผมหรอกรอบนี้แหละผมจะไม่ตายนะครับผม ดูสิ เอ่อ โอเคเผื่อทำเผื่อ อือ ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่อาจจะชิน เดี๋ยวอาจจะชินมือแล้วแหละ ดู อ่า ดูดิ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เอ่อ ไม่น่าจะมีอะไรนะ ดูซิ ไม่น่ามีอะไรครับผม เอ้ย มันทางมันถึงไหนทำไมวะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห อื้อหือ แสกหน้า ผมว่าผมตายละ ดู เรียบร้อย ไม่รอด อื้อหือ รอดอยู่เว้ยเฮ้ย โอ้ย ครึ่งหลอดผม เออ เดี๋ยวผมว่าผมต้องมีอะไรมาหลอยหลังผมแน่เลยอะ เอาเรามาดูในส่วนนี้กันดีกว่านะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปเจอส้มไว้เฮ้ย อืม หวัดดี ซอมบี้ ซอมบี้เยอะจัง อือหือ ยังไง หวัดดีครับ creeper อือหือ หวัดดีครับ โอ้โห ระเบิด แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมเห็นส้ม ส้มเรืองแสงทุกคนครับ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอขุดอะไรตรงนี้แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมครับ <laughs> คุณผู้ชมได้อะไรจากคลิปนี้บ้างครับผม <laughs> รู้สึกโอ้โห สนุกอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ตายกี่รอบวะเนี่ย เออเรามาดูซิ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ด้านบน เดี๋ยวแหงนมองฟ้าดูซิ ถ้าไม่มีก็ไม่รู้สิ ไม่น่ามีอะไรนะ ด้านบน โอเค อืม แล้วจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ <laughs> เราได้ถ่านมาเป็นเชื้อเพลิงครับผม จังหวะนี้ก็ใช้เลยละกันนะครับ อ่า เผาเหล็กรอครับผม อ่า แล้วก็รอกันต่อไปนะครับ อ่า จังหวะนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้แร่มาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า นี่ครับ จะเป็น อ่า ทองแดง เหล็ก ถ่าน หรือแม้กระทั่งลาพีนะครับ ผมได้ แล้วก็ได้ส้มมาด้วยนะครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรมาก ฝนตกครับผม โอ้โห อื้อหือ โอ้โห เนื้อ เนื้อผมก็หมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวปลูกอันนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ทยอยฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็อาจจะขยายในส่วนของฟาร์มนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมว่าน่าจะขยายนะครับ แล้วอีกหน่อยนะครับ ผมจะขยายไปอีกฟากหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็พวก อ่า cane อ่า sugar cane อ่ะ เออ พวก cane อ่ะ ก็ผมก็น่าจะ อ่า ปลูกรอบๆเลย รอบเกาะผมเลยนะครับ แล้วก็จะพยายามจะทำลามไปยังส่วนอีกเกาะหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้เยอะๆนะครับ ผลผลิต อ่า อาจจะได้ไม่ ไม่มากนักนะครับ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะสร้างฟาร์มอ้อยเนาะ อ่า เราได้เหล็กมาแล้ว โอ้เย็ดโด เอาเรื่องจัด แล้วเราก็ อ่า ขอทำที่ตัดขนแกะนะครับ เพื่อทำเตียงนอนนะครับ อ่า ใน อี พี นี้ผมว่าผมน่าจะได้นอนแล้วแหละนะครับ ดูซิตัดมาได้กี่อันเอ่ย เอ่อ อันเดียว โอ้โห ขอบคุณครับ ทีหลังไม่ต้องนะ เอ่อ ผมมีอันเก่าอีกอยู่หรือเปล่า อืม ไม่น่ามีนะ ผมคิดว่า เอ่อ ต้องรออีกอันอยู่ดีอะทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาของใส่กล่องไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเหลืออ่าทองแดงนะครับ โอเค เราก็จะเอาทองแดงมาเผาอ่าเพื่อที่ว่าจะได้ให้มันเป็นก้อนเนาะอ่าแล้วหลังจากนั้นก็จะได้เอามาใช้ประโยชน์ต่างๆนานานะครับ โอเค เคลียร์ของใส่กล่องเสร็จแล้วนะครับอ่าไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับผม เดี๋ยวไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเผาทีหลังนะครับ ส้มอาจจะเดี๋ยวดูซิมันกินส้มได้ใช่ปะ ส้มนี่มันให้อ่าพลังงานแค่ครึ่งหลอดนะครับผมอ่าก็ให้ได้ไม่เยอะนะครับผมอ่าเราได้มาแล้วเว้ยเฮ้ย อ่าขอตัดขนแกะหน่อยครับมานี่เร็วอ่าเจ้าแกะ เราขอขนนะเพื่อที่ว่าจะได้ทำเตียงนะครับ ดูซิเราได้มาโอ้โหได้มาสองเลยเว้ยเฮ้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปิดไปนะครับผม เอ่อ เราขอนอนกันก่อนนะครับเดี๋ยวทำเตียงเราได้ทำเตียงแล้วอ่าขอไม้หน่อยครับ
One eternity later.
ไหนดูซิเราจะได้เตียงหรือเปล่านะครับผมอ่าก็เดี๋ยวทำเตียงก็น่าจะเป็นอันจบคลิปได้แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วมั้งนะครับผมอ่าก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวคลิป อี พี หน้าถ้าผมจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวติดตามผมด้วยเลยละกันนะครับผมอ่าอย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอ่าเราได้เตียงมาแล้วอ่าเตียงแรกเซฟไปเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะฝากกดไลค์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่เหงานะครับอ่าผมก็ยังจะตอบทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมสร้างอะไรนะครับก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับ